เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2567 นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ สั่งการเร่งทำความสะอาดชุมชนเชียงใหม่แลนด์ หลังน้ำลดมีดินโคลนติดตามถนนจำนวนมาก
อยู่นะ
ครับเดี๋ยวผมจะต้องมาลอกครับลอกท่ออีกที
เดี๋ยวนี้นะมัน ลอก ท่อ
ครับงานหนักละไอ้นี่ตอนนี้
เออ
ชุดที่รดน้ำยังอยู่นี่อยู่ข้างในตรงนี้น้ำหมดครับงั้นเดินเข้าไป
นี่เหรอ อ๋อนี่ชุด เดี๋ยวถนนพวกนี้โอนเลย
ครับผม
เหลือไอ้เฉพาะสนามฟุตบอลเนี่ยมันเราไม่ต้องโอน ส่วนกลางอ่ะถนนพวกนี้โอนเลยเขาจะได้ดูแล
ทีหลังนะเดี๋ยวข้างๆเนี่ยมันเรื่องเล็กแล้วครับเดี๋ยวผมเก็บกันใส่ถุงไว้ก็จบละ
นะ
ครับ
เอาแค่เนี้ยหัวเราะห้อย
อันมาล้างวันหนึ่งนะฮะ
มันก็เปิดเหมือนเดิม
ล้างไปแล้วรอบหนึ่งก็เลอะเหมือนเดิม
คือไปเอาที่แรมถูกผสมหนักใช่ครับ
โอ้โหโอ้โห ไม่ต้องหนูไม่ต้องการสงกรานต์ ไม้เชียงใหม่แลนด์นะคะ
โอเคแวะหมดเลย
แวะอุดหนุนมาแล้วค่ะเมื่อกี้
ค่ะขอบคุณนะคะ
มีหยงมีหยอก
<laughs>
คือกลับเรียนอย่างนี้นะครับว่าเชียงใหม่แลนด์เนี่ยเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ นะครับน้ำท่วมปีนี้สูงมากนะครับมีขยะแล้วก็มีโคลน นะครับที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากน้ำแห้งเนี่ย พี่น้องประชาชนในเชียงใหม่แลนด์พยายามช่วยตัวเองนะครับ แต่ว่ามันหนักเกินนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ย เชียงใหม่เนี่ยน้ำท่วมไปกระจายไปทั่วนะครับเราจะรอหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเข้ามาทำมันก็คงจะช้านะครับช่วยเหลือพี่น้องไม่ทัน นะครับประกอบกับพื้นที่เนี่ยมันโคลนเยอะแล้วประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ท่านประธานชุมชนเนี่ยก็ได้ประสานไปยังจังหวัดนะครับเราก็ ท่านผู้ว่ามอบให้ผมเข้ามานะครับมาวันแรกยังหนักใจเลยว่าจะทำยังไง นะครับแต่ด้วยการบูรณาการทุกภาคส่วนนะครับเราประสานทางพัฒนาที่ดินทางชลประทาน นะครับแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดอันดับแรกเลยเราเอาดินออกก่อนเอาขยะออกแล้วเอาดิน นะครับแล้ว2 วันเนี่ยเราก็ล้างถนนนะครับก็คิดว่าวันนี้ลงมา4 วันละเป็นวันที่5แล้วคงเสร็จละนะครับในหมู่บ้านของเชียงใหม่แลนด์ตรงนี้นะครับ ต้องขอบคุณทางผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ให้ด้วยความร่วมมือดีมากเลย นะครับและเข้ามาเนี่ยเขาดีใจมากเลยครับเพราะว่าปัญหาเรื่องถนนเนี่ย ลื่นเนี่ยทำให้
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ธนรักษ์ ศรีบุญเรือง 24 northernnews เชียงใหม่รายงาน